จุกรูวันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่ในสวนกันจ้า ชื่อร้าน Slowride Coffee and Cafe มีทั้งอาหารคาว เบเกอรี่ แล้วก็กาแฟสด บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ร่มเย็น มุมถ่ายรูปคือเยอะมาก นี่จะเป็นมุมแรกที่จะพาไปถ่ายรูปกันนะทุกคน ขึ้นมาคือแบบว่ามองเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมาก และนี่ก็คือรูปที่เราถ่าย นางแบบอาจจะดูอวบอ้วนไปหน่อยนะจ๊ะ เขาก็จะมีห้อง วี ไอ พี ไว้จัดงานหรือว่าสัมมนาต่างๆด้วยนะ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู คือน้องน่ารักแล้วก็เยอะแยะมากนี่เลยทุกคน ทางร้านก็จะมีห้องน้ำที่แยกไว้เป็นสัดส่วนสะอาดสะอ้านมากทุกคน แล้วเราจะพาขึ้นไปบนหอคอยกันทุกคน อันนี้บอกเลยว่ากี่ชั้นไม่รู้อีฉันจำไม่ได้นะจ๊ะ ขึ้นมาคือบรรยากาศดีมากเป็นมุมถ่ายรูปที่ดีอีกมุมหนึ่งเลยทีเดียว เขียวขจีร่มเย็นมากทุกคน ขนาดอากาศร้อนนะ ขึ้นมาเราก็จะมาเจอนี่เลยจ้ะ เจ้าที่จ้ะ <laughs> เราก็ทักเจ้าที่นิดนึงแล้วก็ขึ้นไปข้างบนต่อกันเลยนะจ๊ะ บนนี้คือทางร้านอนุญาตให้ขึ้นมาได้นะทุกคน ใครก็สามารถขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยเป็นมุมถ่ายรูปของเรา คือวิวดีสุด นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ยังมีเด็ดกว่านี้อีก เดี๋ยวจะพาไปดูจ้ะทุกคน เหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์ย่อมๆเลยอ่ะ นี่เลยจ้าน้องไก่งวง แล้วก็จะมีน้องกระตงกระต่าย น่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยนะจ๊ะ ร้านอยู่บางละมุงพัทยานะทุกคน อยู่ติดกับเรียบทางรถไฟนะ อันนี้ไม่มีผู้สนับสนุนใดๆนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะจ๊ะ